สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ AirTag นะครับผม Apple AirTag นี่อยู่ในมือผมนะครับ ขนาดเท่านี้เลยแหมนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับได้แบบสบายๆกันเลยนะครับผมนี่ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหน้าเนี่ยบางๆแค่นี้เองนะครับอ่ะโอเค อันนี้เห็นตัวอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวไป
ใบหน้าหนึ่งหน้าอยู่กึ่งกลาง
โอ้โหใบหน้าหนึ่งหน้าอยู่กึ่งกลางเลยนะโอเค เดี๋ยวเราจะ
ใกล้ขอบด้านล่าง
ขออนุญาตออกจากกล้องตัวนี้นะครับปึ๊บ
กล้อง
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย แล้วเดี๋ยวเราก็เอาอุปกรณ์ AirTag เนี่ยมาแปะกับเจ้าจะแปะด้านหน้าหรือแปะด้านหลังก็ได้เอามาอยู่ใกล้ๆกับตัว iPhone ที่อยากจะเชื่อมกับ AirTag นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเลยอ่าตอนนี้คุณเห็นหน้าจอเนาะเดี๋ยวผมต้องเข้าไปที่ศูนย์ควบคุมอ่า
ศูนย์ควบคุม โหมดเครื่องบินปุ่มสวิตช์ปิด
เข้ามาที่ศูนย์ควบคุมนะครับและอย่าลืมเปิด
แตะสองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบคุมเพิ่มข้อมูลเซฟ Wi-Fi Bluetooth ปุ่มสวิตช์ปิด
Bluetooth นะครับผมตอนนี้ผมใช้งาน
แตะสองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบคุมเพิ่มเติมแตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่าไม่มีการทำงาน
อขออนุญาตลดความดัง Voice Over อ่ะใช้งาน Voice Over ร่วมกับตัว iOS นะครับ ก็ต้องเป็น สิบสี่จุดห้า ขึ้นไปนะครับผมที่จะใช้ สิบห้า ตอนนี้ สิบสี่ จุดอะไรเนาะเอาล่าสุดแล้วกันนะอ่ะโอเค
บลูทูธปุ่มสวิตช์ปิด
เปิดปุ๊บ
แตะสองครั้งเปิด
อ่าแล้วโฮมออกมาครับ คราวนี้ บนหน้าจอนะครับ
ข้อความ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ก็ เปิดหน้าจอแบบนี้ไว้แล้วก็เอาอุปกรณ์ AirTag
ปิดปิดทิ้งปุ่ม
นี่ยังยังไม่ทันได้เข้ามาใกล้ขนาดนี้เลย เขาเตือนขึ้นมาแบบนี้แล้ว
AirTag หัวข้อ
เนี่ย AirTag หัวข้อปกติเขาบอกว่าก็ให้อยู่ในรัศมีนะครับ อันนี้ผมจับอยู่ห่างประมาณสักเกือบคืบหนึ่งเขาก็เตือนมาแล้วครับแบบนี้เลย ก็จะเตือนมาว่าจะเชื่อมต่อ AirTag กับ iPhone เครื่องนี้ไหม
เชื่อมต่อ ปุ่ม
เนี่ยเชื่อมต่อปุ่มนี้ครับ
AirTag ปิดทิ้ง ปุ่ม
อ่ามีปิดทิ้งปุ่มแรกเลยแล้วปัดขวามา
AirTag หัวข้อ
อ่า AirTag หัวข้อ
เชื่อมต่อ ปุ่ม
ยังมีปุ่มเชื่อมต่อกับปุ่ม
เชื่อมต่อ ปุ่ม
อ่าปุ่มเชื่อมต่อปุ่มเดียว ถ้าเราไม่สนใจก็ปิดทิ้งนะผมก็กดหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่เชื่อมต่อปุ๊บ
ปิดทิ้ง ปุ่ม
อ่าปั๊บแล้วเขาก็
ตั้งชื่อ AirTag หัวข้อ
อ่า เขาก็จะให้ผมตั้งชื่อ AirTag นะครับผม กรณีที่เราไม่ได้ใส่รหัสผ่าน Apple ไอ ดี นานๆ ก็จะมีการยืนยันตัวตนสักนิดนึงนะครับ ว่า iPhone เครื่องนี้ของคุณจริงๆ ก็ใส่รหัสผ่าน แต่ของผมไม่เตือนแล้วของผมก็ปัดขวาไปตั้งชื่อหัวตั้งชื่อ AirTag หน่อย
กระเป๋าถือ ตัวเลือกรายการสามารถปรับได้
อ๋อ มีเป็น
หนึ่งจากสิบเอ็ด
ตัวเลือกรายการทั้งหมดสิบเอ็ดอัน
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น หรือลงเพื่อปรับค่า
มีกระเป๋าถือ ก็ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นปัดลง
กระเป๋าถือหนึ่งจากสิบเอ็ดกระเป๋าเป้ หนึ่งจากสิบเอ็ด
กระเป๋าเป้ปัดขึ้นปัดขึ้น
กระเป๋าสตางค์ หนึ่งจากสิบเอ็ด
อ่า อ่า กระเป๋าสตางค์
กระเป๋าสัมภาระหนึ่งจากสิบเอ็ด
กระเป๋าสัมภาระ
กล้อง หนึ่งจากสิบเอ็ด
กล้อง
กุญแจ หนึ่งจากสิบเอ็ด
ใช้ปัดขึ้นปัดลงนะครับ ผมปัดขึ้น
จักรยานหนึ่งจากสิบเอ็ดกุญแจหนึ่งจักรยาน
อ่าจักรยานด้วย อ่ากุญแจจักรยาน
หนึ่งจากสิบเอ็ดร่ม หนึ่งจากสิบเอ็ด
ร่ม
เสื้อแจ็คเก็ต หนึ่งจากสิบเอ็ดหูฟังแบบครอบหูหนึ่งจากสิบเอ็ด
เสื้อแจ็คเก็ต หูฟังแบบครอบหู
ชื่อกำหนดเอง หนึ่งจากสิบเอ็ด
อ่าหรือคุณจะใช้ชื่อแบบกำหนดเองเขาตรงนี้เขาก็ใช้คุณตั้งชื่อนะครับ แต่ของผมเลือกเป็นกระเป๋าเป้ดีกว่าครับหนึ่งนิ้วปัดลงมาปัดลง
หูฟังแบบเสื้อแจ็คเก็ตร่มหนึ่งจักรยาน กุญแจ หนึ่งจากกล้อง หนึ่งกระเป๋าสัมภาระ กระเป๋าสตางค์ กระเป๋าเป้ หนึ่งจากสิบเอ็ด
อ่ากระเป๋าเป้เจอแล้วครับ เจอกระเป๋าเป้แล้วก็ปัดขึ้นปัดลงจนเจออุปกรณ์ที่เราต้องการตั้งชื่อนะครับ ของผมเป็นกระเป๋าเป้ก็ปัดขวาไป
ดำเนินการต่อ ปุ่ม
ดำเนินการต่อครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปึ๊บ
ลงทะเบียนกระเป๋าเป้ของนายหมอคอม สิทธิโชค หัวข้อ
เมื่อกี้นะครับเพื่อนๆ ผมมีการข้ามขั้นตอนนิดหนึ่งนะครับ
แผนที่
โอ้โหเชื่อมต่อแล้วเชื่อมต่อแล้ว
ไม่มีรายการแสดงอยู่ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงสถานที่น่าสนใจรอบเส้นทาง
เมื่อกี้จะมีเสียง ดังปิ๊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 งขึ้นมา เดี๋ยวเพื่อนๆผมกดให้ฟังใหม่ว่าเขาจะมีเสียงไงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไป insert เสียงเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเสียงมันเป็นยังไง ซึ่งต้องบอกว่าอ่าตอนนี้
ปิดทิ้งปุ่มกระเป๋าเป้ของนายหมอคอมสิทธิโชคหัวข้อ
อ่า ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับว่ากระเป๋าเป้ของนายหมอคอมสิริโชค
ตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบันอยู่กับคุณ
อ่าตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบันอยู่กับผมนี่เองอยู่ติดตัวเลย
ตำแหน่งที่ตั้งจริงเมื่อ AirTag อยู่ใกล้เคียงลูกศรจะชี้ไปที่ตำแหน่งที่ตั้งจริงของอุปกรณ์
อ่าบอกด้วยก็ผูกกับตำแหน่งที่ตั้งจริงด้วยนะ อันนี้เป็นรายละเอียดที่เป็นข้อมูลของ AirTag เมื่อเชื่อมแล้ว
ส่งเสียงดังค้นหา AirTag โดยการส่งเสียงดังจาก
อ่า
iPhone ของคุณ
เนี่ยวิธีการส่งเสียงหา AirTag ก็ต้องส่งเสียงจาก iPhone ของเราเป็นตัวส่งเสียงไม่ว่าจะเป็น Siri หรือเข้าแอปค้นหาของฉันนะครับ
เส้นทางในแผนที่ดู AirTag นี้บนแผนที่และใช้แอปแผนที่เพื่อตามหาสิ่งของ
อ่า แล้วก็สามารถใช้เส้นทางในแผนที่ไปตามหา AirTag ได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็น i อ่า i iOS ที่เป็นอ่า ซี พี ที่เป็น iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบสอง ก็จะมีชิป ยู วัน นะครับ ก็ค้นหาใกล้เคียงได้เพิ่มเติมอีก
ดูในแอปค้นหาของฉันปุ่ม
อ่า แล้วก็ดูในแอปค้นหาของฉันตรงนี้ ผมขออนุญาตไม่เข้าไปเดี๋ยวเห็นพื้นที่อยู่ของผมหมดเลย แต่เมื่อกี้เรามีขั้นตอนหนึ่งนะครับ ที่เรากระโดดข้ามมาก็คือจะมีการเห็นตัวอีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของผมขึ้นมาว่าใช่เป็นการเชื่อมต่ออันนี้ถ้าใช่ก็กดดำเนินการต่อเลยนะครับผม
เสร็จสิ้นปุ่ม
อ่ะเสร็จสิ้นตึ้งกดเลย ตอนนี้
ข้อความแต่สองครั้งเพื่อเปิด
AirTag ก็เป็นของผมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกลับมาที่กล้องนะครับผม
กล้อง รูปภาพกล้อง
อ่ะกล้องปุ๊บตอนนี้
แต่สองศูนย์ศูนย์คนกล้องปุ่มเลือกกล้องด้านหน้าปุ่ม
ตอนนี้เป็น
สลับระหว่างกล้อง
นี่ ตอนนี้
ใบหน้าหนึ่งหน้าใกล้ขอบด้านล่างซ้าย
AirTag นะครับ
กึ่งกลาง
ก็เป็นของผมเรียบร้อยแล้ว ผูกไว้แล้ว ถึงแม้หายไปถูกถอดแบตไป ก็ไม่ไม่สามารถที่จะเอาออกจากในส่วนของ Apple ไอ ดี ของผมได้นะครับ เดี๋ยวบทต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันว่าเอา AirTag ออกไปยังไงเพื่อไปให้คนอื่นใช้ หรือว่าเอา AirTag นะครับผมไปซ่อนไว้ที่ไหน
เอียงซ้าย แนว
ไม่ใช่ซ่อนดิลืมไว้ที่ไหนไปติดกับอุปกรณ์อะไร
ใบหน้าหนึ่งหน้าใกล้ขอบด้านล่าง
แล้วจะไปตามหาเขาอย่างไรนะครับ
กึ่งกลาง
อ่ะโอเค อันนี้ก็มา step ในการเชื่อมต่อ AirTag แต่อย่าลืมตอนซื้อมาครั้งแรกมันจะมีพลาสติกนะครับ ดึงเพื่อให้ในส่วนของตัวพลาสติกหลุดออกมา เขาก็จะทำงานเลยนะครับผม
ใกล้ขอบด้านล่าง
อันนี้ผมไม่ได้สาธิตนะว่าผมไปเอาอุปกรณ์ออกจาก
กึ่งกลาง
Apple ไอ ดี แล้วก็มาสาธิตการเชื่อมใหม่ อ่ะโอเคครับแหมลาไปก่อนแล้วครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับ
ใกล้ขอบด้านล่าง
ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีไม่ได้ด้วยสิเพราะว่าตอนนี้ผมถือมือถืออยู่
เอียงซ้ายใบหน้าหนึ่งหน้าอยู่กึ่งกลาง
ขอบคุณครับที่ติดตามครับผม
ใกล้ขอบด้านล่าง แนวใบ
หมอคอมรีวิว